เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นเหตุการณ์แห่งประวัติศาสตร์ รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในการเสด็จออกมหาสมาคม เนื่องในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ในต่างจังหวัดครั้งแรก ณ ท้องพระโรงศาลาราชประชาสมาคม อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า มีพระราชดำรัสแสดงถึงน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยประสบกนิกรและชาติบ้านเมือง พระราชทานแก่คณะบุคคลที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และประชาชนชาวไทยที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมาก สร้างความปลาบปลื้มปิติแก่ประสบกนิกรอย่างยิ่ง หลายคนถึงกับน้ำตาไหลด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ขอขอบ พระทัย และ ขอบใจ ท่านทั้งหลาย เป็นอย่างยิ่ง ที่มี ไมตรีจิต พร่ำพร้อมกัน มาให้พร วันเกิด รวมทั้ง ให้ คำมั่นสัญญา โดยประการต่างๆ ข้าพเจ้าขอแสดง สนอง พร และไมตรีจิต ดังนั้น ด้วยใจจริง เช่นกัน บ้านเมือง ของเรา เป็น และ รวม เป็น สุข สืบมา ช้านาน เพราะเรา มีความ ฝึกแผ่น ในชาติและ ต่างบำเพ็ญ กรณียกิจ ตามหน้าที่ ให้ สอดคล้อง เกื้อกูลกัน เพื่อประโยชน์ ความ ร่วมของชาติ คนไทยทุกคน จึงควรจะ ตระหนัก ในข้อนี้ให้มาก และตั้งใจ ประพฤติ ตัว ปฏิบัติงาน ให้สม ฐานะและ หน้าที่ เพื่อให้ สำเร็จประโยชน์ ส่วนรวม คือความ มั่นคง ปลอดภัย ของชาติบ้านเมือง ไทย ขออำนาจ แห่งคุณ พระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึง คุ้มครอง รักษา ท่านทุกคน ให้มี แต่ความ สุข ความเจริญ ตลอดไป
โดยตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภูมิภาค ไม่มีพื้นที่ใดในประเทศไทยที่ไม่เคยย่างพระบาทไปถึง และได้พระราชทานโครงการตามพระราชดำริ สี่พันหกร้อยแปดสิบห้า โครงการ ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศไทย ให้คนไทยได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น